สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ทุกวันอาทิตย์ครับเวลา 20:30 น.พบกับผ่าเศรษฐกิจวิกฤตประเทศ กับพี่สุนันท์ศรีจันทราทางสนธิญาณ story ทุกช่องทางครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามข่าวสารการเมืองนะครับโอ้เมื่อวานก็คงจะเห็นภาพผู้คนที่มาชุมนุมกันที่อนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิแล้วนะครับ แน่นอนครับ แสดงความรักชาติและต้องการให้นายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารเนี่ยลาออกไป ในขณะนี้นะครับก็ มีข่าวว่าได้มีการเสนอรายชื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ขึ้นทูลเกล้าไปแล้วนะครับ เขาให้ความสำคัญ กับการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจแค่ไหนชื่อของรัฐมนตรี ที่ออกมาก็คงจะให้คำตอบได้ดีแต่ดูจากชุดแรกเนี่ยครับไม่หรอกครับเป็นการแบ่งปันผลประโยชน์ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมีความสำคัญสำหรับประเทศชาติเรามากนะครับนั่นก็คือ การที่จะได้ผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่นะครับหลังจากผ่านการคัดเลือกมาแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ผ่านมา2คนนะครับคือคุณวิทัยรัตนากรนะครับ ผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับก็ถือว่าเป็นคนหนุ่มที่มีฝีมืออีกคนหนึ่งก็คือดร.รุ่งโปสยานนท์มัลลิกามาศรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยนั่นเองก็ถือว่าเป็นลูกหม้อก็ต้องดูแหละครับว่าใครจะมีโอกาสได้เดี๋ยวเรามาลองฟังพี่สุนันท์กันดูส่วนอีกเรื่องครับ ท่านผู้ชมครับว่ากันว่า GDP นะครับ จะต่ำกว่า1น่าห่วงไหมครับน่าห่วงจริงๆนะครับ ไม่รู้จะ พากันรอดหรือไม่นะครับธุรกิจ ส่วนตัวของลูกสาวผมนะครับโรงแรมร้านอาหาร ในขณะนี้ ประสบปัญหา เป็นอย่างมาก ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแต่มันสะท้อนบรรยากาศ ทางด้านเศรษฐกิจในขณะนี้ นะครับ แล้วก็ อย่าลืมครับ สนับสนุนสถาบันทิศทางไทย นะครับ ช่วยกันซื้อของ Cal-D3 Plus K2 ตอบปัญหาทุกข้อนะครับ คำว่าตอบปัญหาทุกข้อเนี่ยก็คือการพูดเลี่ยงๆไม่ผิดนะครับผมเนี่ยปวดเข่านะครับตีกอล์ฟแทบไม่ได้วันนี้สบายบือนะครับแล้วก็ผู้ใช้จริงเขาก็พิสูจน์ว่ามันหายจริงๆ
ลุกก็โอยนั่งก็โอยเดินไกลก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้ไปหาหมอหมอเอ็กซเรย์แล้วว่าเข่ามันเสื่อมจะต้องผ่ากลัวจนลูกสาวเนี่ยบอกแม่ลองกินดูสิว่ามันจะดีขึ้นไหมพอกินไปได้สักอาทิตย์หนึ่งเริ่มรู้สึกว่าไอ้เข่าอ่ะมันดีตอนนี้เนี่ยเดินรอบหมู่บ้านนี่ก็เดินได้ตอนนี้เริ่มชวนลูกไปเที่ยวแล้วเพราะกินตัวเนี้ยเพิ่งจะเซตแรกเองนะชุดเดียวเองง่ายๆแค่นี้เองค่ะลองเปิดใจดูนะคะ Cal-D3 Plus K2 ค่ะ
1 กล่องบรรจุ 20 แคปซูล ราคาปกติ 790 บาท จ่ายเพียง 599 บาท ซื้อ 2 แถม 1 จ่ายเพียง 1,190 บาท แถมส่งฟรี สนใจสั่งซื้อสินค้าโทร 0942369493 หรือ Line @shopsi.store อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะคะ
กลับเข้าสู่รายการพบกับพี่สุนันท์เลยครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้าง
พบกัน อาทิตย์นี
ผู้ว่าแบงค์ชาติคนใหม่จะเป็นใคร
้นะครับ ก็อาทิตย์สุดท้ายแล้ว เราจะส่งท้ายเลยนะ รายการเรา ไม่ได้ส่งท้ายรัฐบาลนะครับ ส่งท้ายครึ่งปีแรก
ครับ
แต่ครึ่งปีหลังแล้วฮะอำมหิตครับ ในปัญหาค่าครองชีพ เดี๋ยวเรามาคุยกันในช่วงท้ายๆ มีคำเตือนว่า ให้ระวังสุดเหวี่ยง ให้คนไทยทั้งประเทศนะครับ บริษัทเอกชน ครึ่งปีหลัง มันเปราะบาง มันน่ากลัว มันตกต่ำเดี๋ยวท้ายเล่าให้ฟังนะฮะ แล้วมาเริ่มเรื่องครม.ก่อนไหม คือพูดตรงๆนะฮะผม ไม่ได้ให้ความสำคัญหรือสนใจเลย ใครจะไปนั่งที่ไหน ใครจะมาเป็นครม.เศรษฐกิจ เพราะอะไร เพราะไม่ว่าใครมาใครไป ตราบใดที่โครงสร้างรัฐบาล ภายใต้การนำ ของนางสาวแพทองธารชินวัตรยังอยู่ ประเทศไม่มีดีขึ้นครับ เราจะหาเทวดาที่ไหนมานั่งเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แล้ว ทำงานเพื่อส่วนรวม โดยไม่ฟังเสียงนายใหญ่ พรรคร่วมรัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำแต่ละคนครับแล้วแต่นายใหญ่ จะแบ่งเก้าอี้ เหมือนขอทานนะครับ ตำแหน่งรัฐมนตรีนี่เหมือนตำแหน่งขอทาน ต้องขอบางคนก็ ฟังแล้วเนี่ยคนไทยปวดใจนะครับ ผมได้ยินรัฐมนตรีบางคน เขาถูกสื่อมวลชนถาม ว่าไง ท่านจะออกไหม พรรคร่วมนะรัฐมนตรีพรรคร่วม โอ้โหเขาตอบ กับเหมือนคิดเหมือนมั่นใจเหมือนรัฐบุรุษตอบอะ ถ้าออกแล้วประเทศชาติได้อะไร ผมว่าคุณสนธิญาณ ท่านผู้ชม ไม่คงคิดแบบผมอะถ้าเป็นนักข่าวอยู่ชั่วโมงนั้นนะ จะถามต่อเลยนะ ถามกลับเลย
ครับ
แล้วท่านอยู่ต่อเนี่ย ประเทศได้อะไร ไม่พูดถึงเรื่องครม.นะครับไปดีกว่าเพราะว่า มัน คนไม่ได้มีความหวังเลยคือการปรับครม.สมัยก่อนนี่ยังมีความตื่นเต้นนะใครจะมานั่งตรงนู้นตรงนี้เดี๋ยวนี้คนไม่สนใจนะช่างหัวมัน
ครับ ก็มีข่าวว่าคุณจตุพร
เพราะมันไม่มีทางที่จะ
บุรุษพัฒน์ นะครับ
ครับ
ปลัด กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเคยมีข่าวว่าจะไปเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยคือเขาโตมาทางรัฐศาสตร์มานั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับ เห็นไหม
ก็
มันเป็นเรื่องการแบ่งเค้กมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการจัดอะไรความเหมาะสมที่จะมาแก้ไขปัญหา
ครับ
มันเอาคนที่พอมีประสบการณ์บ้างไม่ได้เหรอนี่แหละครับพี่สุนันท์
ครับ ครับมันดีอยู่อย่างเดียวนะ นี่ตำแหน่งเนี่ย มันดีที่คนเก่าออกแค่นั้นเอง
ครับ
แต่ไม่ได้มีความคาดหวังในคนใหม่นะ
ครับผม
เพราะถ้าคนเก่าเขาออกไปรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คนเก่าออกไปนะครับ ผมก็แนะนำเขานะ ไปปลูกกล้วยส่งออก
ว่าควรจะปลดมันเสียสักทีหนึ่ง
<laughs> ไปปลูกกล้วยส่งออกญี่ปุ่นแทนข้าวครับ
ครับผม
เรามาดูเรื่องผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับจาก6คนเหลือของ2คนดร.รุ่ง แล้วก็คุณวิทัย นะดร.รุ่งก็ คุณสุริยานผู้ตำแหน่งไปเรียบร้อยนะ จะเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือผู้ว่าแบงก์ชาติคนที่25และเป็นผู้ว่าการ ที่เป็นสุภาพสตรีคนที่2ในประวัติศาสตร์นะครับ และมาจาก ลูกหม้อ ต่อจากคุณธาริสาวัฒนาเกต และตอนนี้บอกว่า มีข่าวมาแล้วว่า นายพิชัยตกลง เลือก ดร.รุ่งนะ มีการนำเสนอประวัติอะไรต่างๆความเป็นมา ประสบการณ์การทำงาน ขณะที่ ดร.วิทัย ก็คงจะหลุดนี่ขณะนี้นะครับก็ข่าวก็น่าเชื่อถือนะครับเพียงแต่ว่า นายพิชัยชุณหวชิระรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง จะ เซ็นก่อน เคาะก่อน ที่จะไปเดินทางไปสหรัฐเพราะได้หมายที่จะเจรจา เรื่องภาษี นำเข้าสินค้าจากประเทศไทยไปสหรัฐแล้วนะ หรือว่ากลับมาแล้วค่อยมาเคาะกัน ค่อนข้างแน่นอนนะครับตอนนี้ต้องถือว่า จากเต็งเนี่ยเต็งคู่เต็งหนึ่งเต็งสองเนี่ยตอนนี้ก็ค่อนข้างจะ ข่าวน่าจะถือว่า 90% แล้ว ในพูดถึงแบงก์ชาติแล้วพูดถึงการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงิน เมื่อวัน พุธที่ 25 มิถุนายนที่ผ่าน ก็ตามความคาดหมายครับดอกเบี้ย นโยบายยังคงอยู่ที่ 1.75% เขาบอกว่ามันไม่เห็นประเมินแล้วมันไม่เห็น หรือว่าภาวะเศรษฐกิจเกิดถดถอยเนี่ย มันจะเกิดขึ้นน้อย ก็เลยคงดอกเบี้ยต่อไปนะครับมี 1.75% แต่ในวาระเดียวกันเนี่ย ได้มีการพิจารณา เรื่องผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศในปีนี้ ปรับขึ้นนะครับ เป็นองค์กรแรก องค์กรเดียวนะครับ ที่มองโลกสวย คือกนง.แบงก์ชาติคือกนง.เนี่ยเคย ประชุมกันนัดล่าสุดเมื่อเดือนเมษายนและประเมินว่า GDP ปีนี้เราจะโต 2% แต่ล่าสุดนี้ขยับขึ้นไป 2.3 ครับ เหตุผลเพราะว่า ข้อมูลจริง ทางเศรษฐกิจในไตรมาสแรก และเครื่องบ่งชี้เศรษฐกิจในไตรมาสที่2ดีกว่าที่ประเมินไว้ ก็ เลยมองปรับขึ้นนะครับจาก 2% เป็น 2.3% ต้องบอกว่า ตัวเลข GDP ของแบงก์ชาติที่ประเมินใหม่ พูดถึงกันเยอะ แต่ยังไม่เห็นใคร เอาไปอ้างอิง เขาไม่เชื่อครับ
มันเอาอะไรมาประเมินว่าดีขึ้นครับผมไม่รู้นะเนี่ยผมพูดในแง่ของการสัมผัสกับคนหาเช้ากินค่ำเพราะธุรกิจของลูกสาวผมเนี่ยนะครับเขาก็ทำอยู่กับคนที่มากินอาหารประจำวันมาพักโรงแรมแล้วต้องไปจับจ่ายใช้สอยซื้อของในตลาด
ครับ
ทุกคนมันบ่นว่าแย่หมดนะครับหรือมันไปดีที่ไหนไปดีที่คนรวยหรือบริษัทใหญ่ๆหรือว่ายังไง
ครับ ครับ เขาดีบอกว่าไตรมาสแรกมันตัวเลขมันดีไง GDP และไตรมาส2มีสิ่งบ่งชี้ว่าจะดีแต่แบงก์ชาติกนง.ก็ยอมรับนะครับครึ่งปีหลังเนี่ย
ครับ
มันจะมีปัญหาเรื่อง ส่งออกชะลอตัวเพราะภาษีทรัมป์
ครับ
นะที่เรียกเก็บเราอาจจะโดน 20 ถึง 20 ไม่รู้ยังประเมินไม่ได้แต่ 36% ไม่รู้จะต่อรองได้ขนาดไหนเพราะสัปดาห์หน้านายพิชัยไปคุยแล้วไง นะเพราะว่าผลบังคับใช้เนี่ยเขาผ่อนปรนให้ถึง
ครับ
วันที่ 9 กรกฎาคมนี้เนี่ยครบ 90 วันที่ทรัมป์ขยายเวลาไป เจรจากันจบหรือเปล่าไม่รู้นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือแบงก์ชาติก็มองครึ่งปีหลังไม่ค่อยดีเพราะครึ่งปีหลังเนี่ยมันก็นอกจากการส่งออกแล้ว ยังมีเรื่อง การบริโภคที่ชะลอตัวเหตุผลก็คือ รายได้และความเชื่อมั่น ของประชาชน ชะลอตัวลงลดลงครับ
ครับ
ก็ดูเราอยากให้แบงก์ชาติมองถูกมองตรงนะฮะให้มันเกิดขึ้นจริงเราจะได้เดือดร้อนกันทั้งประเทศน้อยลงแต่ว่าเผอิญนี่ตัวเลขนี้
ครับ
ยังไม่เห็นมีหน่วยงาน หรือฝ่ายวิจัยองค์กรวิจัยที่ไหนมาสอดรับเลยนะครับ
เห็นว่ามันจะไม่ถึงหนึ่งอ่ะพี่
เอามาดูเรื่องนี้สำคัญนะฮะ มาดูเรื่องวาระสำคัญกัน
ครับ
ก็จะ เรื่องสัญญาณเศรษฐกิจไทยในครึ่งปีหลัง ที่บอกว่าน่ากลัวมากนะอาจจะ เรียกว่า เปราะบางสุดขีดนะคนที่มาเตือนนะครับคือในธรรมรัตน์โชควัฒนา เป็นกรรมการผู้อำนวยการบริษัท ICC International จำกัดมหาชน เป็นทายาทรุ่นที่3ของ คุณเทียมโชควัฒนาในเครือสหพัฒน์นะฮะเขาบอกว่า มันสถานการณ์เศรษฐกิจที่กำลังเข้าสู่ช่วงเปราะบางขั้นสูงสุดเลยนะ แล้วก็แนะให้ทุกภาคส่วน ตระหนักถึงการบริหารสภาพคล่อง ท่านผู้ชมทั่วๆไปอาจจะไม่เข้าใจสภาพคล่องไงก็คือเงินในกระเป๋าเหรอ ให้มันสามารถจับจ่ายใช้สอยได้ยังมีสภาพคล่องไม่ขาดแคลนใครที่มีเงินสด ก็รักษาบริหารให้ดีนะเพราะว่า มัน ต้องถือว่าเงินสดให้มากเพราะเตรียมพร้อมกับผลกระทบ ที่จะยิ่งผลกระทบทางเศรษฐกิจ ที่จะยิ่งทวีความรุนแรง มากขึ้น ในระยะต่อจากนี้ ก็พูดง่ายๆครึ่งปีหลังนะ นรกมาเยือนแล้วครับ มาดูนะฮะคือคำเตือนเนี่ย มันก็ ไปเข้าสอดคล้องกับมุมมองของหอการค้าไทยนะ ที่เคยประเมินว่า GDP ปีนี้เราจะโต 3% แต่ล่าสุดเนี่ยเขาเหลือว่าเขาคิดว่าจะโตแค่ 1.7% เท่านั้นนะครับ เพราะว่ากำลังถูกปัจจัยเสี่ยงรอบด้าน ทั้งภาษีนะฮะสหรัฐ
ครับ
ที่ใกล้ถึงเส้นตายและ 9 กรกฎาคมนี้นะครับ ความขัดแย้งในภูมิภาคตะวันออกกลางซึ่งก็ยังไม่จบเสียทีเดียวนะ มันก็ เงียบยุติสงครามไปอาจจะชั่วคราวนะครับ ความตึงเครียดระหว่างไทยและกัมพูชา และสถานการณ์ การเมืองในประเทศ ที่ยังไม่รู้ว่ารัฐบาลชุดนี้รัฐบาลอุ๊งอิ๊ง จะรอดหรือเปล่า
ครับ
จะไปได้ขนาดไหนนะครับ
ครับผม
อย่างไรนะเขาก็ประเมินตัวเลขไอ้ 1.7 เนี่ย เป็นตัวเลขที่คำนวณจากสถานการณ์ที่ ยังไม่เลวร้ายสุดขีดนะครับ คราวนี้สมมติฐานเนี่ย ถ้าเลวร้ายสุดขีดหมายความว่าเกิดอะไรบ้าง หนึ่งการเมืองเข้าสู่ภาวะวิกฤต นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งไปไม่รอดแล้ว ยุบสภาไอ้งบประมาณที่มันจะเบิกจ่ายมันก็เบิกจ่ายไม่ได้มาก เพราะงบประมาณยังไม่ผ่านนะ และสหรัฐประกาศขึ้นภาษี สินค้านำเข้าจากประเทศไทย 20-25% นี่เป็นสมมติฐานนะครับ 25-30% และความสายสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชา มันพัฒนาไปสู่ความดูเดือดเข้มข้น จนถึงขั้นปิดด่านถาวร แน่นอนกระทบการค้าขาย แล้วเราเนี่ยตัวเลขที่แบงก์ชาติบอกว่าปีหนึ่ง300,000 กว่าล้านครับ การค้าระหว่างไทยกับกัมพูชา สุดท้ายนะฮะก็ สถานการณ์เศรษฐกิจ สู่ความเลวร้าย GDP นะครับถ้ามันเกิดสมมติฐานที่ว่าเนี่ย มันสุดขีดเลวร้ายสุดขีดเนี่ย GDP เราจะโต 0.9% ครับ ต่ำสุดในรอบหลายปีทีเดียว
โอ้โห
ต้องไปย้อนดูนะกี่ปีหลายปีนะฮะ นี่ขนาดเราบอก2นี่นะทีแรกเท่าไหร่ 2.9 เราก็ยังแย่นะปรับมาเหลือ2มันก็แย่หนักนะแล้วถ้ามันสุดขีด
ครับ 1.7
0.9
ครับ
ครึ่งปีหลังนะ ย้ำนรกมาลงดังนั้นเนี่ย ไปฟังที่คุณ ธรรมนัสโชควัฒนาพูดไว้ กำเงินสดให้แน่นๆซึ่ง
ครับ
ผมว่าคุณต้อย
ครับ
เราพูดกันหลายหลายอาทิตย์แล้วนะ
ฮะ
บอกระวังกับเงินสดไว้รักษาเนื้อรักษาตัวไว้
ครับ
นะนรกจะมาเยือนนี่มาตอกย้ำหลายองค์กรแล้วนะครับ
ครับ
ไม่เฉพาะภาคประชาชน บริษัทเอกชนด้วยนะครับ
ครับ
ถ้าท่านไม่อยากตาย ไม่อยากปิดกิจการ บริหารสภาพคล่องให้ดีครับ
ครับผม
ภาพตลาดหุ้นนะครับเรากำลังจะกลับบ้านเก่าอีกแล้ว
เป็นไง
ก็ลงไปเหลือ 1,080 จุดครับ
นี่จะต่ำกว่าพันไม่มีโอกาสไหมพี่จะต่ำกว่าพันเนี่ย
โอ้คนกลัวถึงขั้นนั้นไงเพราะว่าอย่างที่ว่า มันมีกรณีเลวร้าย ปัจจัยเสี่ยงมันรอบด้าน
ครับ
นะทั้งภาษีเราไม่รู้ว่าเดินทางไปเจรจาเนี่ย เขาให้ราคาเราขนาดไหนสหรัฐ
ครับ
ถ้าไม่ให้ราคากัน กับเรานะฮะกับรัฐบาลกับนายก เหมือนกับที่ฮุนเซนไม่ให้ราคานะฮะโอ้ยุ่งแล้ว เราจะเจอภาษีเยอะนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่ชายแดน ปิดด่านถาวร ยุบสภา โอ้มัน มีโอกาสที่จะ1,000เอาไว้อยู่นะ ก็ต้องเตือนนักลงทุนไว้ อย่า ของวันนี้ถูกนะฮะหุ้นที่ถูกจริงๆไม่ได้พบไม่ได้เห็นมานาน
ครับ
แต่พรุ่งนี้อาจจะถูกกว่ามะรืนอาจจะถูกยิ่งกว่า
อย่าเพิ่งเข้า อย่าเพิ่งเข้า
ดังนั้นอย่าซื้อ
อย่าเพิ่งเข้าครับ
กำเงินสดไว้อย่างที่คุณธรรมรัตน์โชควัฒนาทายาทรุ่นที่3ของนายเทียมโชควัฒนานายห้างสาพัฒน์เตือนไว้ครับอาทิตย์นี้
ครับผม ครับผม ขอบคุณพี่สุนันท์มากนะครับ
ครับสวัสดีครับอาทิตย์หน้าพบกันใหม่ครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับ โอ้โห ฟังแล้วมันเศร้าใจมาก นะ รายชื่อครม.ชุดใหม่ ดูไปทางไหนนะครับโอ้โห มันไม่ใช่มือเศรษฐกิจที่จะมาแก้วิกฤตเศรษฐกิจของประเทศหรอกครับมันเป็นการแบ่งเค้กกันระหว่างพรรคการเมือง นะครับตัวนายกเองก็กำลังถูกข้อหาขายชาติประชาชนทั้งประเทศลุกฮือ ขึ้นขับไล่ความเชื่อมั่นต่อนานาชาติไม่มีนะครับการวิพากษ์วิจารณ์ของสื่อต่างประเทศที่วิพากษ์วิจารณ์นายกเป็นไปตามข้อเท็จจริงทั้งหมด ขนาดนะครับ ผู้บริหารของเครือสหพัฒน์ซึ่งขายสินค้าอุปโภคบริโภครายใหญ่ของประเทศออกมาเตือน นั่นเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมาจากประสบการณ์ตรงนะครับ ช่วยกันไล่รัฐบาลออกไปแล้วเราก็ช่วยบริหาร ชีวิตตัวเองด้วยการจับจ่ายใช้สอย ด้วยความประหยัดและจำเป็นสำหรับวันนี้ลาละครับขอบคุณครับ